สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแม่หมอขอบอกนะคะ เรามาเริ่มกันที่อะไรก่อนดีเต็มโต๊ะไปหมด เอาเป็นชนิดของมาสก์ก่อนนะคะ มาสก์ชนิดแรกจะแข็งที่สุด แล้วค่อยอ่อนยวบลงไปเรื่อยๆ จนไปถึงกระดาษ โอเค มาสก์ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นมาสก์แบบแข็งๆ คือมาสก์ออกมาเป็นครีม อยู่ๆไปมันแข็ง อันนั้นอะคือมาสก์แข็งคือ clay mask นะคะคำว่า clay แปลว่าโคลน ก็คือ ตอนแรกเหมือนเป็นโคลนอยู่ดีๆอะอยู่ดีๆ มันก็แข็งตัวขึ้นมาซะอย่างนั้นอะแล้วมันก็ ออกมาเป็นแบบเหมือนปูนพลาสเตอร์ อันนี้เรียก clay mask นะคะ ซึ่ง clay mask เนี่ยก็จะแบ่งไปอีก 1.1 คือ clay mask detoxify เรารู้อยู่แล้วว่าเวลาอาหารเป็นพิษกินอะไร carbon charcoal ใช่ไหมคะ ก็คือถ่านนั่นเอง หรือว่าเป็นอะไรพวกเนี้ยพวก detoxify เนี่ย มันจะแบบออกแนวสีดำๆ purify อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับอีกอันนึงที่เป็น clay mask ที่ให้ความชุ่มชื่น แล้วก็คือไม่ได้ให้ความชุ่มชื่นขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ดูดซับ detoxify อะไรขนาดนั้น แต่ยังจัดอยู่ในกลุ่มของ clay mask เหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมข้อดีของมันคือดูดแบบดูด sebum ดูด waste product ดูดของเสีย ดูดน้ำมัน ดูดอะไรออกมาได้หมดเลย ข้อมันจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่แต่งหน้าเยอะๆ แต่งหน้าบ่อยๆ หรือว่าแบบมีสารพิษใน หน้าเยอะๆ แต่มันจะเป็นข้อเสียสำหรับผิวหน้าแห้ง เพราะมันดูดทุกอย่างจริงๆ คือมันดูดน้ำและความชุ่มชื่นออกมาด้วยประเด็นนะคะ รองลงมา จาก clay mask ที่แข็งเป๊กๆ ก็จะเป็น gel mask นะคะ gel mask คืออะไร คือเอาง่ายๆ มันก็คือมาสก์ที่ออกมาเป็นเจล แล้วสุดท้ายลอกได้เป็นเหมือนสติกเกอร์ เหมือนยางๆอะค่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือ gel mask เสร็จต่อไปเป็นอะไร sleeping mask ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชาติไทยไม่มี overnight sleeping mask แต่ตั้งแต่มีปิโกโอเค ทุกคนก็ overnight mask ทุกคนเลย มันจริงๆ มันไม่ใช่อะไรเลย sleeping mask คือ night cream ที่ใส่ไอตัวเจลตัวนั้นอะน้อยกว่าไอเจลที่เราลอกได้แค่นั้นเองนะคะ มันก็เลยแบบ ข้ามวันข้ามคืนกันไปได้แล้วลอกออกมาไม่ได้ แค่นั้น ในภาคส่วนของมาสก์อย่างอื่น ก็คือเช่นมาสก์ทิ้งไว้แล้วล้างออก อันเนี้ยมันก็จะมีเป็นพวกแบบมาสก์เหนียวเหนียวเป็นเจลเจลแล้วก็ทิ้งไว้15 นาที แล้วก็ไม่ได้ลอกออกได้ด้วยนะ ก็คือก็แค่ล้างออกเฉยๆอะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นอีกมาสก์หนึ่ง ซึ่งก็มีหลาย ๆ อย่าง ตัวทองก็มาทำเป็นมาสก์ทองก็มีที่มันก็จะเหลวๆแล้วก็แปะไปคือถ้ามันไม่มีไอตัวที่ active ที่มันเหมือนเจลาตินอะเยอะมันก็จะไม่สามารถลอกฟลืดออกมาได้เป็นหน้าไม่สามารถมันก็คือจะล้างออกไปแต่ก็ไม่ใช่ clay คือไม่ใช่โคลนเป็นประมาณนั้นอยู่กึ่งกลางหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็น sleeping mask ที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะหลังจากไอ้ sleeping mask เนี่ยก็จะมาถึง mask sheet mask sheet แปลว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีกระดาษมีอะไร ชุ่มชื้นอยู่แล้วใส่เซรั่มเข้าไปในแผ่นนั้นซึ่งมันก็จะเริ่มต้นด้วย hydrogel mask คือมาสก์ที่เป็นเจลตัวเองเหมือนซิลิโคนเหมือนกอเอียะ พูดซะไฮโซเหมือนกอเอียะค่ะคือมันก็จะแบบนิ่มๆอันนั้นคือจะเป็นลักษณะของ hydrogel ก็คือเป็นเจลมาสก์คือไม่ได้ออกมาเป็นเหลวๆแต่ออกมาเป็นแผ่นๆแต่เป็นแผ่นที่เหมือนกอเอียะนั่นแหละ อันที่สองที่ ตอนนี้กำลังยอดฮิตนิยมกันอยู่แล้วแพงระดับหนึ่งเลยคือ cellulose mask คือ cellulose mask เนี่ยมันคือมาสก์ที่ไม่ใช่กระดาษไม่ใช่ทิชชู่ไม่ใช่อุปกรณ์ตัวเขาเรียกอะไร ไอตัวมาสก์ของมันไม่ใช่เป็นแนวทิชชู่แต่เป็นกึ่งกลางระหว่าง hydrogel กับกระดาษอยู่ตรงกลางแล้วใช้สารที่ชื่อว่าเซลลูโลสซึ่งมันจะแนบแน่นติดหน้าเนื้อเนียนทนนานเช่น เบอร์นี้ So Secret นะคะตัวเนี้ยเขาจะเขียนเลยเห็นไหมคะ cellulose mask ซึ่งจะไม่เห็นนางออกมาใน way แบบ กระดาษอ่ะมันจะไม่ใช่กระดาษแต่มันก็จะไม่เจลแบบอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ gel mask hydrogel mask เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นอันนี้ก็คืออันนี้ก็จะหนากว่าอันนี้ก็จะหนาน้อยกว่าปึ้งปึ้งจบปึ้งจบปึ้งเสร็จปุ๊บก็จะมีมาสก์กระดาษก็คือเป็น mask sheet นั่นเองเป็นมาสก์ปกติที่ทุกคนเห็นกันเป็นมาสก์กระดาษหมอจะ grading กระดาษเป็นกระดาษเกรด A B C D แล้วกันนะ A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัขไม่ใช่กระดาษเกรด D แปลว่ากระดาษเกรด D โอเคจบนะโอเคเราจะมาเริ่มต้นอันแรกก่อนเลยคือมาสก์แข็ง เป็นมาสก์อะที่หมอพูดอันไหนแข็งสุด อันไหนแข็งสุดพูดมาอันนี้เนี่ย เป็นของ L'Oreal นะคะก็ ราคาก็ ไม่แพงมาก300 400ประมาณนี้ จะออกมาเป็น Detoxify เห็นไหมบอกแล้วอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับ Detox อ่ะมันจะออกมาเป็นเนี่ยสีดำๆแบบเนี้ย เพื่อ คือด้วยตัวถ่านของมันเองขนาดตู้เย็นน่ะกลิ่นไม่ดียังเอาถ่านดูดนางดูดทุกสิ่งอะค่ะ ดูดเย็นน้ำของเราด้วย เนี่ย อันเนี้ยเป็นพวก Detox Mask ซึ่งจะออกมาเป็น Clay Mask เดี๋ยวป้ายให้ดูไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวพูดไปแล้วค่อยมาดูว่ามันแข็งแล้วเป็นยังไง นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไปตามกันตามแม่หมอขอบอก IG ได้ก็มาร์กอยู่ทุกวันทุกเว่เพราะว่าไม่ทันแล้ว มีมาร์กหลายอย่างซะเหลือเกิน โอเค อันนี้คือ clay mask ตัวที่แข็งที่สุดที่หมอบอกนะคะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีท็อกซ์ยิ่งดำคือยิ่งใช่เลย จะมีอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเคยรีวิวไปแล้ว ชื่อแกรมโกซึ่งตัวนั้นก็ถือว่าเป็น Detoxify มาที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะคะ L'Oreal นี่ก็ราคาไม่แรงประมาณ 400 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามด่วนเลยค่ะ หมอว่าดี อันนี้เป็นของแบรนด์ Laneige นะคะ ราคาสนนราคาก็ประมาณ 200 กว่าบาท ก็เป็นสนนราคาที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ซึ่งหมอก็ใช้แล้วใช้ได้ พวกนี้โอเค อันนี้คือ Detoxify ซึ่งเป็น Clay Mask อย่างเดียวเลยนะ อ่ะ ต่อไป Clay Mask อะไรที่ไม่ใช่ Detox นี่เลยค่ะ อันนี้ส่งประกวดโดยคาแรง แล้วต้องมีทั้งไฮโซและโลโซ อันนี้ก็จะเป็นมาสก์ของคาแรงนะคะ ส่งเข้าประกวด ก็เดี๋ยวจะทาไว้ให้ดูเช่นเดียวกันปรื๊ดมันก็จะเป็นมาสก์ที่ออกมาเป็นเห็นไหมคะ เป็น clay หรือว่าเป็นเหมือนเป็นโคลน แต่ว่าอยู่ๆไปสักพักมันจะแข็ง ในขณะที่มาสก์บางตัวอยู่ๆไปสักพักมันจะเป็นเจล โอเคนะคะ อันนี้ก็ลองให้ดู 3 สูตร สูตรอะไร Hydra นี่ก็ แนวนั้นเลยค่ะ ชุ่มชื้นrebalancing ก็จะแนวแบบฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ย Balm Mask Clamping Nourishing อันนี้ก็แนว Moisturizer เช่นกันนะคะ จะแยกออกมาเป็น3สีให้ต้องซื้อทำไม เพื่ออะไร เพื่ออะไรเสียตังค์ไง เสร็จปุ๊บ มีมาร์คสัญชาติเกาหลีออกมาแข่งชื่อ Innisfree ก็จะเป็น clay mask ชนิดหนึ่งนะคะ แบบนี้ นะคะ ซึ่งราคาก็จะต้อยต่ำต่ำต้อยกว่าคาแรงอย่างมาก ขนาด 30 ซีซีก็ประมาณ 300 บาทอะไร 350 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้แบบหันให้ดูเลย นี่ขนาดทดลองนะ หลอดละพันนะคะ แรง อ่ะ อย่างตัวนี้ก็จะประมาณนี้ มันจะไม่มีมือให้ลองอยู่แล้ว โอเค อ่ะ เราก็จะมาดูกัน อันนี้คือ clay mask ทั้งหมดนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ คือ เอาว่ามาสก์ตัวไหนที่พอ มันถึงจุดอะจุดไอ้นี่ของมันอะแล้วมันแบบว่ามันแข็งขึ้นอะนั่นแหละคือ clay mask มาสก์ตัวต่อไปที่ส่งเข้าประกวดที่เป็น clay เช่นกันมาจาก Kiehl's นะคะ ตัวนี้หมอก็ว่าดี ดีงามพระราม8คือก็เนื้อแน่น เป็น clay แบบเหมือนคล้ายๆปูนปลาสเตอร์เลย แล้วก็ แห้งง่าย แล้วก็ล้างหน้าออกมาหน้านุ่มดีนะคะ ใช้ได้ ขนาดทดลองอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาท 300-400 แถวๆนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งมันไว้ เพราะว่ามาสก์เนี่ยมันต้องทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บอีกแล้ว เราก็จะแล้วแต่ความแห้งเร็วแห้งช้าของมาสก์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ clay mask ซึ่งต้องล้างออก แต่ล้างออกด้วยน้ำเปล่าเฉยๆ เพราะว่า เขาก็แค่อยากให้เราล้างออก แต่ว่าพวก mask sheet พวกนี้ไม่ต้องล้างนะ บีด twist เซรั่มทาตั้งแต่หัวยันฮีเลยค่ะ คือลอกกระดาษออกมาก็ทาให้มันหมดทั่วตัว เพราะว่ามันเป็นมาสก์ที่ไม่ต้องล้างออก ต่อไปจะเป็น gel mask ที่โด่งดังที่สุดและยังอยู่ในใจ หมอตลอดเวลา 10 เต็ม 10 เลยค่ะ ซูวาซู ตัวนี้เป็น gel mask ค่ะ มันก็จะมี gel mask มันมีหลายชนิดนะคะ มันก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็น gel mask ที่เป็นมาสก์ทอง ที่ไม่ใช่ทองแบบทองคำเปลวมาแปะ จะเป็นมาสก์ที่เหมือนกับว่าเอาทองมาทำเป็นนาโน เพราะว่าทองคำเปลวมันเป็นโมเลกุลใหญ่ที่ไม่ซึม ประเด็นเขาก็เลย ทำเป็นแบบว่านาโนมาแปะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแบบอยากได้คอลลาเจนมาสก์ก็เอาแซลมอนซาชิมิแปะหน้าก็ได้ป่าวะ <laughs> มันก็ไม่ถูกต้องหรือเปล่า เป็นประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในภาคส่วนของมาสก์ที่ต้องล้างออกนะคะ ในส่วนของมาสก์ที่หมอบอกว่า มันไม่จะไม่แข็งตัวมันไม่อะไรมันไม่อะไรทั้งสิ้นน่ะ มันอยู่ของมันเฉยๆอ่ะ แล้วเราก็ มาสก์มันไว้ 15 นาทีแล้วเราก็ล้างออก เช่นตัวนี้มาจาก Fresh นะคะ Rose Face Mask ตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันก็คือ Hydration นั่นแหละ Apply 5-10 นาทีแล้วก็ล้างออก คือมันไม่มีอะไรเลย คือมันเป็นเหมือนแบบ จริงๆแล้วเหมือนสกินแคร์มากกว่าอีกอะ เป็นเจลแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาร์คให้ดูว่า นางก็ไม่แข็ง นางก็ไม่เหี่ยวนะ คือนางเป็นของอยู่ของนางอยู่เป็นอยู่คือเป็นของนางอยู่เฉยๆเลยอย่างนั้นประมาณนั้น ประมาณเนี้ย แล้วก็ 10-15 นาทีล้างออกเหมือนเอาน้ำผึ้งมาทาแล้วก็ล้างออกมานั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่หมอrecommend เลยนะคะ คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติ มาร์กหน้าได้แล้วนุ่ม แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วก็เลิศด้วยจะบอกให้ ความเลิศมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมาร์กในภาคส่วนของมาร์กที่ต้องล้างออกนะคะ ในส่วนของมาร์กที่ต้องล้างออกอีกชนิดหนึ่งคือ overnight mask ตัวนี้น่ารัก ยาคูยาคิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบลืมอ่านไง ว่ามันเป็น sleeping mask อะไรที่ขึ้นต้นด้วย sleeping overnight มันแปลว่ามันจะไม่ออกมาเป็นแผ่น พอหมอฉีกปุ๊บ ไหนวะ แผ่น ไม่มี นั่นไง คนไทยอ่านหนังสือไหม ไม่ มันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เจลเจลแบบเนี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ทาไปให้ทั่วหน้า ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปนอน นอนเสร็จตื่นเช้ามาล้างหน้า แนวนี้ อันนี้คือ overnight mask นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็น overnight mask ที่ก็ค่อนข้างดี อย่างน้อยก็ดีกว่าไอตัวเนี้ย อย่างน้อยก็ดีกว่าตัว Fresh ก็คือของ Fresh เหมือนกัน ซึ่งเขาจะเขียนเลยว่าเป็น Black Tea Firming Overnight Mask นะคะ Mask ตัวนี้ก็จะเป็นชาดำ Black Tea คล้ายๆกันเหมือน X10 ของขวัญก็มีนะคะ ก็จะเป็นแนวนี้ ก็คือทาให้มันแบบ คือจริงๆอ่ะ มันคือ night cream ที่เข้มข้นผสมเจลาตินเบาๆอ่ะ นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็น มาสก์ที่อยู่ในกลุ่ม Clay Mask Gel Mask Overnight Mask Gelatin Mask Detoxify Mask ทั้งหมดทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอันนะคะ แล้วเราก็จะมาปัดเป่าให้เข้ากัน ปัดเป่าให้เข้ากัน เราก็เริ่มดูอ่ะ เราจะมาเริ่มดูอันนี้ก่อนแล้วเลย เห็นไหมคะว่า อันแรกที่ป้ายลงไป L'Oreal นางเริ่มแล้ว นางเริ่มแข็งตัว นางเริ่มแข็งตัว นางเริ่มแบบ นางเริ่มจับออกมาไม่ได้ ตัวนี้ Laneige Detoxify Mask จะต้องดูด แล้วแข็งปึ๊บมันถึงจะดีท็อกได้ Laneige นี่ ถ้ากล้องจับใกล้ๆนะคะ จะสามารถเห็นได้เลยว่า แบบขูดออกมาได้เลยอะแนวนี้ เนี่ยคือ Detox Mask คือเป็นมาที่แห้งแล้วแบบกลังแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรายังคงรอคาแรงต่อไป อาจจะ จัดใหญ่ไปนิดนึง มันก็เลยไม่ยอม หายสักทีแล้วแต่มาสก์แต่ในขณะที่ตัว Rose ตัวนี้ค่ะ ตัว Rose Face Mask เนี่ยไม่มีแนวโน้มจะแข็งเลยสักนิดเนี่ยแหละค่ะ คือมาสก์ที่หมอบอกว่ามันมายังไงมันไปอย่างนั้น 5-10 นาทีแล้วล้างออกประมาณนั้นนะคะอ่ะเรามาดูต่อมาสก์สัญชาติเกาหลีมาสก์สัญชาติเกาหลี Innisfree นะคะ เริ่มแข็งแล้ว เนี่ยชีเริ่มแข็งแล้ว แต่ก็ยังไม่แข็งมาก ไม่แข็งเท่า Detoxify ใช่ไหมชีเริ่มแข็งแต่ชียังไม่แข็งเท่า Detoxify ชียังสามารถแบบเป็น clay ได้เบาๆ อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือมาสก์สัญชาติเกาหลีคือตัวนี้ ส่วนคาแรงก็คือข้างหน้าของมันก็ประมาณเดียวกัน ก็คือเป็นแนว clay clay เป็นแนวแบบแนวจุ้มจืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วน Overnight Mask เนี่ยแห้งละ ตัวนี้แห้งละ ตัวนี้ก็แห้งละ ตัวนี้ไปนอนได้ คือ ไม่เข้มข้นเราไม่นอน เข้มข้นปุ๊บเราก็นอน ส่วนตัวนี้ถ้าปล่อยให้มันแห้งจริงๆสนิทเลยเนี่ย มันจะลอกออกมาได้เป็นแบบเป็นเจลมาสก์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอ 1 คลิปนี้เพื่อมาสก์ที่ต้องล้างออก ครั้งหน้าเรามา เฉลยไต นางในเหล่านี้ทั้งหมดสำหรับวันนี้ Clay Mask Sleeping Mask Gel Mask Overnight Mask Detoxify Mask วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน บาย